นัส เมียโชครถแห่โพสต์ขอบคุณบุคคลนี้ไม่มีเจตนาพูดถึงในทางที่ไม่ดีสืบเนื่องจากประเด็นที่นัส เมียโชครถแห่ได้ไปออกรายการโหนกระแสพร้อมกับโชคและบอลเคลียร์ใจกันในวันที่มีปัญหาดราม่ายกเลิกงานคู่เทงานคู่กว่า 50 งานจนกลายเป็นประเด็นดราม่าซึ่งในรายการทางด้านของนัทได้พูดถึงคนอื่นที่ไม่ได้มาร่วมรายการจนทำให้หลายคนมองว่าอาจจะส่งผลเสียต่อเขาได้ล่าสุดนัส เมียโชครถแห่ได้โพสต์เฟซบุ๊กแล้วระบุว่าหนูต้องขอโทษพี่พีทกับพี่กระรอกนะคะที่หนูได้กล่าวถึงพี่ทั้งในไลฟ์สดและในรายการไม่ได้มีเจตนาพูดถึงพี่ๆในทางที่ไม่ดียังรักและเคารพพี่ทั้งสองคนเสมอขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ